ก็ขอสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังชมทาง ชีวิตใหม่สร้างได้แล้วก็ช่องของกลุ่มธรรมนำชีวิต ตอนนี้ยังอยู่ที่กิจกรรมนะฮะที่มวกเหล็กนะฮะที่ ชัยสิริรีสอร์ทนะครับ ทางครอบครัวนะครับ กำลังรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ นะครับ ที่เห็นเนี่ยฮะผัก เม็ดเย็นนะฮะ แล้วก็น้ำคลอโรฟิล นะครับ แล้วก็ด้าน บริเวณรอบๆเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ สักประมาณ6 ครอบครัว 6-7 ครอบครัวนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมกำลังชมนะฮะเสื้อสีเขียวอ่อนนี่คือ ปลัดเทศบาลตำบลเสาให้ครับ เป็นเพื่อนกันนะฮะผมก็เรียกว่าพงนะฮะปลัดพง ถัดไปทางโน้นนะฮะครอบครัวทางโน้นก็ ปลัดกำแหงนะครับอบต.ตาลเดี่ยวนะฮะ อบต.อันดับ1ของสระบุรี ที่ใส่แว่นนี่ฮะ ก็คือ ป๋อมนะฮะ ป๋อมนี่หัวหน้าส่วนการคลังที่อบต.พุแค วันนี้ปลัดกอดอนนะฮะ ไม่ได้มานะครับไม่เป็นไรนะ และที่อยู่ข้างๆนี่คือ หมอออนนะฮะแพทย์วิถีธรรมนะฮะหลักสูตร7 ปี ตอนนี้เข้าสู่
นักเรียนปีสอง
ปี2แล้วนะฮะ ก็เรียนเหมือนแพทย์นะครับ ก็มาดูแลตัวเองด้วยการ เขาเรียกว่าใช้แนว ผสมผสานนะครับในศาสตร์ เกือบทุกด้านนะฮะทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนโบราณนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเอาหลักธรรมคำสอนนะครับของพุทธศาสนาเนี่ย นำมาใช้กับชีวิตจริงนะครับโดยยา9 เม็ด เดี๋ยวสักพักนะจะให้ทาง หมอออนนะครับวันนี้มา กับหมอหลอมด้วยโรงพยาบาลวังม่วงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ โอ้โหเห็นไหมได้ คนทุกวันนี้เร่งรีบนะไม่รู้รีบไปไหนนะฮะ ยอมสูญเสียสุขภาพเพื่อหาเงินหาทองในที่สุดบั้นปลายชีวิตก็ยอมเสียเงินเสียทองเพื่อรักษาสุขภาพนะ แต่มาค่ายครั้งนี้นะครับเรา ตัวเราเองคือหมอที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าได้ยา9 เม็ด นะครับไปปฏิบัติ แล้วนะครับ แทบไม่ต้องไปพึ่งพาหมอ ค่ายวิถีธรรมเนี่ยนะครับ แพทย์วิถีธรรมเนี่ย จะมีการรับสมัครเข้าค่าย0 บาทคือไม่เสียเงินนะครับ อย่างเดือนหน้าเนี่ยที่คลอง3นะครับ สวนป่านาบุญเนี่ยที่คลอง3นะครับ ของหมอเขียวก็เรียนเชิญได้นะครับ
8 9เสาร์อาทิตย์
28 29 3 วันใช่ไหมครับ2 วันนะครับ ใครมีเต็นท์ก็นำเต็นท์ไปเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันก็คงจะไม่ค่อยสะดวกสบายนะครับประมาณ5 ไร่ ส่วนใหญ่ก็จะนำเต็นท์ไปนะครับ ส่วนคนที่ไปกลับได้ในบริเวณใกล้เคียงที่ปทุมธานีก็ไปกลับนะฮะ กำลังรับประทานอาหารนะครับพอหลังจากรับประทานอาหารเสร็จก็จะมีการแนะนำนะฮะเกี่ยวกับสุขภาพกายสุขภาพใจ แต่ที่ขาดไม่ได้เนี่ยนะครับ ตรงตามปัจฉิมโอวาทของพระพุทธเจ้าที่พูดไว้ก่อนจะปรินิพพาน ท่านได้ตรัสก็คือได้บอกแก่ สาวกนะครับ พระสงฆ์นะฮะว่า แล้วก็บอกชาวโลกด้วยว่าท่านทั้งหลายจงดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะครับ สั้นๆ ก็คือว่าเราอยากจะทำความดีต้องรีบทำเราอย่าคิดว่าชีวิตนี้มันยืนยาวมากมายนะครับ ก็คือไม่ประมาทต่อชีวิตนะฮะ ต่อมาประโยชน์ตนก็คือดูแลตัวเองนะฮะสุขภาพกายสุขภาพใจเรื่องของครอบครัวให้มีความ เขาเรียกว่ามีความสุขนะครับ เหมือนค่ายครั้งนี้ค่ายครอบครัวมีสุขสดใส สร้างสังคมใหม่ที่น่าอยู่ คือเริ่มจากตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ทอดทิ้งผู้อื่น ต้องทำควบคู่กันไปนะครับ ส่วนใหญ่สังคมก็บอกว่าให้ตัวเองพร้อมซะก่อนนะครับ ค่อยไปช่วยสังคม และเรามักจะมองเฉพาะมิติเรื่องของเงินทองทรัพย์สินเท่านั้นเป็นหลัก คราวนี้เวลาบอกว่าไปช่วยคน หรือแม้แต่ไปทำบุญก็ตาม ต้องมีเงินไปทำบุญต้องซื้อของไปวัดนะฮะ หารู้ไหมว่านะครับ ทุนทางปัญญาบวกทุนทางสังคมเนี่ย มันจะกลายเป็นทุนทรัพย์และความสุขที่แท้จริง นะครับ การที่เราจะไปช่วยคนอื่นนั้นเนี่ยไม่จำเป็นหรอกครับ ถ้าเราไม่มีเงิน เราก็ช่วยเวลาช่วยแรง ช่วยความคิด อย่างงานค่ายครั้งนี้นะฮะ0 บาทเนี่ยก็คือหมายถึงว่าทุกภาคส่วนเนี่ยที่เราชวนได้ภายในเวลาสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยให้มา ใครไม่มีเวลามานะครับ ก็ส่งใจมา หรือว่าส่งปัจจัยมาบ้างนะครับ หรือว่า มาร่วมด้วยนะครับ อาจจะกิจกรรมไม่ได้ เข้ามาร่วมทุกขั้นตอนนะฮะแต่มาให้กำลังใจกันนะครับ มาสมทบทุนนะครับ ก็คือค่ายครั้งนี้ ครอบครัวละ 999 บาทนะครับ3 คน นะครับ ส่วน แรงงานนะครับ เมื่อทุกคนเป็นเจ้าภาพก็แต่ละคนก็ช่วยกันนะฮะ อย่างรีสอร์ทสถานที่แห่งนี้สมาชิกกลุ่มธรรมนำชีวิตนะครับ ก็เหมือนว่าเปิดรีสอร์ทขึ้นมานะฮะเพื่อจะ เขาเรียกว่าทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์ส่วนรวมด้วยก็ต้องขอขอบพระคุณทางรีสอร์ทอย่างนี้ด้วยนะครับ และครอบครัววันนี้นะครับ โดยเฉพาะครอบครัวที่มาจากอ่างทองนะครับ คุณพ่อคุณแม่ของ น้องเต็นท์นะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกอยู่ที่บ้านพักใจนะครับ ก็เป็นกฎระเบียบของเขานะฮะก็ไม่สามารถที่นำลูกมาได้นะครับ แล้วก็ครอบครัวของ นาดีกับกบินบุรี ก็ครอบครัวของปุ้ยนะฮะแล้วก็บอย สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ นี่พูดผ่าน YouTube เลยนะฮะพูดผ่านช่องแล้วก็พวก ที่มาร่วมค่ายครั้งนี้กลับไปเปิดดูได้นะครับไปเปิดดูได้ พิมพ์คำว่าครอบครัวมีสุขสดใส นะครับเช้า 31 พฤษภานะครับ ก็จะขึ้น บรรยากาศตรงนี้นะฮะ ใครรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็อยากจะเรียนเชิญมานั่งข้างๆนะฮะเพื่อมาสนทนาไม่งั้นผมก็จะนั่งพูดคนเดียวนะครับนั่งพูดคนเดียว ตอนนี้คลิปเดินทางมาถึง6 นาทีครึ่งแล้วนะครับเดินทางถึง6 นาทีครึ่ง นะฮะ วันนี้ผมพูดเอาไว้แล้วว่ามาแล้วมันต้องเกิดเรื่อง เกิดเรื่องยังไง จะต้องเกิดศูนย์ชีวิตใหม่ โดยใช้ธรรมนำชีวิตเนี่ยที่อ่างทอง1 จุด แล้วก็ที่ปราจีนบุรี1 จุดในพื้นที่ของกบินหรือนาดี นะครับวันนี้เราได้คุณพ่อได้ผู้ปกครองเด็กมาแล้วนะครับส่วนเด็กที่จะไป ไม่ใช่เด็กแล้วโตแล้วล่ะนะเป็นนักศึกษาชีวิตใหม่ ก็จะมาฝึกงานอย่างบอยเนี่ยตอนนี้ฝึกงานที่บ้านพักใจอยู่ในรูปแบบของหน่วยงานราชการ นะฮะแล้วก็ไปสอบใบขับขี่เรียบร้อยแล้ว นะครับ อาทิตย์หน้าก็จะไป นำวุฒิการศึกษาปวชเนี่ยที่เหลือว่าเหลืออีกกี่หน่วยเนี่ยไป เข้าเทคนิคมวกเหล็กนะครับและในขณะเดียวกันก็ต้องเรียนมสทควบคู่ไปด้วย ก็ถ้าบอยตั้งใจเนี่ยนะฟันธงเลยครับ4 ปีบอยจะได้ปริญญาด้วยโดยที่ไม่ต้องไปเรียน ทำงานไปนะครับ ช่วยเหลือผู้คนไปอีกคนหนึ่งนะครับ ปุ้ยนะฮะปุ้ยนี่น่าจะเหมาะกับ มาทำภาคเอกชนก็คือมาเป็นเลขาให้ผม วันนี้ก็ไม่ต้องกลับกับครอบครัวหรอกนะครับก็เดี๋ยว ดูที่พักตรงไหนนะฮะ นู่นน่ะไอ้ที่มองเห็นข้างหน้ายังพอพักได้ให้ปุ้ยพัก คอยประสานงานเพราะจะมีค่ายครั้งต่อไปเนี่ยนะครับ ที่ ผู้คนมากกว่านี้นะฮะเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์สะดวกสบายกว่านี้เกิดขึ้นที่นี่นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทางชาวอ่างทองที่กลับไปเมื่อคืนนะฮะครอบครัวของคุณสมพิษ เวชแพทย์คุณแม่ของยีนนักศึกษาชีวิตใหม่นะครับบุ้งนะฮะซึ่งเป็นภรรยาของโต้งนะฮะซึ่งยังอยู่ที่บ้านพักใจอยู่นะครับแล้วก็ อ้วนนะฮะอ้วนหรือ อุเนี่ยนะฮะก็เป็นภรรยาของโอ๊ตก็เดินทางกลับเมื่อคืนนะครับ ก็มาช่วย เป็นกำลังใจให้ในงานครั้งนี้ผมก็ขึ้น Facebook ไปแล้วนะครับ Facebook กลุ่มธรรมนำชีวิตและท่านจะติดตามความเคลื่อนไหวของทางกลุ่มธรรมนำชีวิตได้ทาง Facebook กลุ่มธรรมนำชีวิตแล้วก็ YouTube กลุ่มธรรมนำชีวิตนะครับ ช่วงนี้นะครับพบกับปุ้ยนะครับ ด้วยนะครับปุ้ยก็เชิญมานั่งนี่ก่อนครับมา ก่อนที่จะปิดคลิป จะใช้เวลาสัก10 นาทีเพราะเยอะเกินไปเดี๋ยวคนไม่ดูนะ ความอดทนสมาธิคนมีจำกัดนะฮะ ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับพอดีมุมกล้องมันอาจจะแคบไปหน่อยนะ เราจะต้องสานต่อนะครับไม่ใช่จัดแล้วก็แล้วเลยนะครับ กลุ่มธรรมนำชีวิตต้องทำทันทีขอเชิญนั่งตรงนี้ได้เห็นภาพชัด รู้สึกอะไรกับค่ายครั้งนี้แล้ว เราจะช่วยทำอะไรได้ต่อไปมั่ง
ก็ ช่วยเผยแพร่ครับที่ครูได้บอกมา ก็ดีครับสำหรับที่ครูจัดครั้งนี้ครับ ก็ ให้ชีวิตทุกคนดีขึ้นฮะ แล้วก็เป็นสิ่งดีๆกับสังคมครับ ครับก็จะช่วยขับเคลื่อนกันต่อไปครับสำหรับ บุคคลที่ยังไม่มีโอกาสอะไร
พอหลังจากปุ้ยพูดจบนี่จะเปิด Facebook กลุ่มธรรมนำชีวิตให้ดูความเป็นมานะครับ กลุ่มธรรมนำชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง บอกคุณผู้ชมหน่อยสิ
ก็เกิดจากการที่เราได้เรียนฮะได้ศึกษากัน แล้วก็เป็นความชอบของ ชีวิตมนุษย์เราครับ ที่ได้เข้าถึงฮะได้เรียนรู้ กับธรรมที่ ครูเชิดได้สอนแล้วก็ได้ศึกษาฮะ ให้พวกเราได้เรียนรู้กับชีวิต ที่แท้จริงครับ ความสุขครับง่ายๆ ไม่ต้องไปหาอะไรมากมายครับ
กลุ่มธรรมนำชีวิตเนี่ยจะทำ3อย่าง นะทำในเชิงของการหารายได้ด้วย ในเชิงของ มูลนิธิด้วยเพื่อสังคม
ใช่ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเรื่องของบ้านเมืองนะครับ แต่งานนี้คืองานของธุรกิจด้วยเพราะปุ้ยก็ยังต้องเลี้ยงลูก
ใช่ครับก็ต้องดำเนินไปด้วยกัน
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ วันนี้บริษัทธรรมนำชีวิตขอรับปุ้ยในตำแหน่งของผู้จัดการครับ
โอ้โหครับครู
แล้วไม่ต้องกลับบ้านเลยช่วยเหลือนะฮะเพราะว่า ค่ายที่ผ่านมาเนี่ย ครูทำคนเดียวเพราะว่าสมาชิกอื่นหนีหมดฮะ
ครับ เดี๋ยวก็มาครับ
มันกลับบ้านมันหายจ่อยไปเลยครับ
เพื่อนก็โทรมาอยู่ครับ
แต่ตอนที่อยู่ในค่ายโอ้ครูเชิดผม ช่วยครับเต็มที่ครับ นะฮะไม่รู้เอาใจอะไรหรือเปล่านะฮะ
ครับเขาอาจจะ
ทั้งที่บอกว่าไม่ต้องมาประจบ เพราะว่าคุณเชิดช่วยอะไรไม่ได้ ลดวันก็ไม่ได้ เพราะตัวเองก็ยังตัวไม่รอดอยู่นะฮะ
ครับ เพื่อนก็คงใช้ชีวิตอยู่ครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวก็คงจะมา
นี่ก็ลองชวนมาหลายครอบครัวแล้วปรากฏว่าติดนู่นติดนี่ไม่ว่าง
ครับส่วนมากก็จะติดเรื่อง
แต่ปุ้ยเนี่ยครั้งที่สองนี่ผมมาครับ ผลมา5 คนเลยใช่ไหม
ครับพอดีแม่
มีใครมั่งวันนี้มา
ก็มีครอบครัวครับ พ่อแม่ก็ลูกก็หลานแล้วก็ยาย
ครับ แล้วเชื่อไหมฮะคุณพ่อเนี่ยคุณแม่เนี่ยเป็นเพื่อนกัน คือแยกกัน หลายปีแล้วใช่ไหมปุ้ย
ใช่ครับ
ครับ เพราะงานครั้งนี้นะครับ ทำให้พ่อแม่ลูกได้มาพบกันมาใช้ชีวิตร่วมกัน ความเป็นเพื่อนมิตรภาพเนี่ยยาวนานนะฮะแต่ถ้าพอเป็นแฟนเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันผลประโยชน์มากเกินไป ต้องเอาใจเราคนนั้นต้องเอาใจคนนั้นทำไมไม่รักฉัน เห็นเราเป็นเมียอยู่ไหมเห็นเราเป็นสามีอยู่ไหมแต่ถ้าเป็นเพื่อนนี่ให้อภัยกันได้
ใช่ครับ
นะครับโอเค
ครับ
อันนี้คือบรรยากาศนะครับ นะฮะ เดี๋ยวอีกสักพักนะจะเชิญหมอออนมาบรรยาย